สวัสดีครับวันนี้ satoo family พามาดู รูปแบบอาคารหลังเล็กๆนะครับ ที่พามาดูนี่จะเป็นอาคารของกองทุนหมู่บ้านนะครับ เป็นรูปทรงโมเดิร์นครับ ก็สามารถดัดแปลงเป็นบ้านสวนหลังเล็ก หรือว่าเป็นกุฏิพระ เป็น บ้านหลังเล็กๆได้ครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรนะครับ ความยาวของตัวอาคารอยู่ที่ หก เมตร หน้าต่างก็จะเป็นกระจก สไลด์นะครับ มีเหล็กดัด รอบอาคารก็จะเท พื้นคอนกรีตครับ ด้านหน้าก็จะมีส่วนที่เป็นระเบียงยื่นออกไปนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณสักสองเมตรครึ่งครับ ข้างหน้าก็จะเป็น ประตูกระจกเต็มบานครับ ข้างในก็เป็นห้องโถงโล่งๆนะครับ เป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่สนใจการทำรูปแบบบ้านที่เป็นรูปทรงโมเดิร์นนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ อาคารที่ทำการของกองทุนหมู่บ้านครับ ก็สำหรับท่านที่ ไม่ต้องการทำหลังใหญ่นะครับ ใช้ทุนไม่มาก ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้น้องสาธุด้วยนะครับ